วันหนึ่งพวกหมีแอบเอาของมาวางไว้ที่หน้าบ้านให้กล้วยหอมในชุดนอนแปลกใจ
อ้าวเว้ยใครมากวนตีนกดเก่งบ้านกูวะเอ้ยไอ้บีหนึ่งมึงดูอะไรนี่อะไรของมึงเนี่ยเออเออไหนมึงไม่เห็นมีใครไหนวะอ้าวเฮ้ยนี่ใครมาทิ้งเหี้ยอะไรที่บ้านกูวะเหี้ยป้อมึงนี่เค้กน้ำผึ้งสงสัยไอ้พวกหมีส้นตีนแน่เลยมึงจะทิ้งบ้านกูทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บีสอง มึงคิดว่าจะทำยังไงให้พวกหมีมันตกใจได้ไหม จะเอ๋ย มึงคิดเหมือนกูไหมบีหนึ่งกูคิดเหมือนมึงอะบีสอง
ได้เวลาฆ่าคนแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่กล้วยหอมทำอาหารเช้าไปให้พวกหมีแปลกใจนั้นฟ้ายังไม่สว่าง
อ๋ออยากใจสะใจจะได้แกล้งพวกมันแล้ว
มีอาหารเช้ารสอ้วกหมาให้เราเลือกละเลงกันหลายอย่างเลยนะบีหนึ่ง
เอาฉูดฉี่คางคกอืม
รินยาไส้แล้วกัน
จิ้งจกปิ้งดีกว่า
ตุ๊กแกผัดขิงไหมว้าว
ว้าว
เฮ้ยไอ้ฟักหนึ่งมึงคิดว่าอาหารแบบไหนที่จะเหมาะกับหนังหน้าไอ้พวกหมีนั่นเหรอ
อ๋อเออกูไม่รู้อ่ะ
โอเค ฮัลโหล
กูเองอีดอก
โอ้สวัสดีจ้ะกล้วยหอม
มึงอยากแดกอะไรเปล่าวะ
ขอโทษนะกล้วยหอมฉันยังเมาขี้ตายอยู่เลยอ่ะเธอว่าอะไรนะ
ใครเหรอโลโล
กล้วยหอมนะจ๊ะพวกเขาอยากรู้ว่าเราชอบกินอะไรตอนเช้าที่สุดอ่ะ
อาหารเช้าเหรอพวกกล้วยหอมอยากรู้ไปทำไมดึกดึกดื่นดื่นอย่างเงี้ย
โอ้ย ข้าวข้าวต้มก็ดีนะจ๊ะ
ข้าวต้มเฮ้ยต้มพ่อต้มแม่มึงนี่เฮ้ยอย่าว่าง วางดอกไม้จันทร์เอาไว้ตรงนี้อ่าสวยสวยสวย
เฮ้ยเฮียบีหนึ่ง
โต๊ะสวยใช่ไหมบีสอง
สวยเฮียเฮียเลย
คือกูกำลังจัดโต๊ะนี่ให้อยู่เหมือนงานศพของพวกหมีมากที่สุดมึงคิดว่าดีไหมล่ะบีสอง
ดีป้อดีแม่มึงดี
มึงด่ากูเหรออีฟักสอง
มึงดูนี่ก่อนในบีหนึ่งยาเบื่อที่จะเอาไว้แกล้งไอ้พวกนี้อ่ะมันหมดแล้ว
ชิบหายเดี๋ยวจะฆ่ามันยังไงล่ะทีนี้เอ้ยไปซื้อไปซื้อ
เร็วเร็วรีบไปซื้อ
เอ้ยมึงเปิดเปิดเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นกูยิงบ้านมึงแน่เปิดเปิดสั่งให้มึงเปิดเลย
เปิด เปิดเปิดเดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแล้วแหมเรียกจังเลยโอ้ยง่วงนอนอยู่ด้วยไม่ต้องพังประตูนะเดี๋ยวจะเปิดให้นะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยแม่งโคตรโง่เลยเปิดให้กูสองคน
ไม่เป็นไรหรอกร้านหนูเปิดเสมอสำหรับธุรกิจนะ
เรากำลังแอบ
เมียช่วยแล้วบอก
คือกูกำลังตามหายาเบื่อเอาไปฆ่าไอ้พวกหมีมึงพอจะมียาเบื่อบ้างไหมยาเบื่อนะ
โอ้อาหารเช้าในเตียงเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุด
กวนตีนกูสั่งยาเบื่อไม่ใช่อาหารเช้าโง่
ที่นายต้องการสำหรับอาหารเช้าในเตียงที่บ้านของหมีนะ
เดี๋ยวกูบึ้มบ้านมึงแน่กวนตีนกูดีนะ
อุ้ยอุ้ยหนักจังอุ้ยมึงวางระเบิดไว้ยังวะ
วางแล้ว
<laughs> แล้วมาใหม่
เอาละพร้อมฆ่าเอ้ยพร้อมแดกพวกมึงตูนตูนตูน
กล้วยหอมทำอาหารเสร็จแล้วพร้อมที่จะทำให้หมีแปลกใจแล้วด้วย
อ่ากูรู้แล้วมึงไม่ต้องพลาดเอาล่ะพวกมึงมาแดกกันได้แล้วเอ้ยเหี้ย
แดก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 เฮ้ยเฮียมึงทำเฮียอะไรเนี่ย
จบกันแผนกู กูตั้งใจจะฆ่ามึงโดยการวางยาให้ตายหลังจากนั้นก็ชิงทรัพย์แล้วก็หั่นศพมึงทิ้งซะแต่ว่ามึงกลับทำยากูเละหมด
ไม่เป็นไรหรอกนะกล้วยหอม
นายพยายามดีที่สุดแล้วอ่ะ
กล้วยหอมยังไงนะก็ให้อาหารเช้าในเตียงให้ฉันอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันโง่เว้ย
โอ้ใช่ใช่เออ
กล้วยหอมและพวกหมีเลยช่วยกันทำอาหารเช้าด้วยกันแล้วมันก็สนุกมากทีเดียวล่ะ
โนเกียเฮีย
เยี่ยมเลย